สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 85 วันนี้ Day 60 ครับ นี่คือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเอง และเติบโตบนเส้นทางที่คุณต้องการได้อย่างรวดเร็วครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมเอามาแชร์เนี่ย1เป็นประสบการณ์ของผมล้วนๆนะครับ2มันไม่ใช่บรรทัดฐานใดๆทั้งสิ้นนะผมไม่ได้กำลังจะมาตัดสินว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่สิ่งที่คุณคิดอะไรเงี้ยมันไม่ดีไม่ใช่นะครับเอาเป็นว่าเป็นหนึ่งในความรู้ประกอบของคุณแล้วกันความรู้ประกอบก็คือความรู้ที่แบบรู้ไว้ใช่บ้าอะไรเงี้ยเนาะพวกรู้ไว้ใช่ว่าอะไรเงี้ยก็ถ้าดีเอาไปทดลองทำสักเดือนนึงก็ได้นะครับสิ่งที่ผมแชร์วันนี้เอาไปลองทำสักเดือนนึงก็ได้ถ้า work ก็ทำต่อถ้าไม่ work ก็เอามันทิ้งไปนะแล้วก็มากดบล็อกช่องผมทิ้งแม่งก็ได้นะครับโอเค เท้าความอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้นะช่วงประมาณปีที่แล้วมั้งครับผมทำงานกับเอเจนซี่โฆษณาที่เป็นสตาร์ทอัพที่หนึ่งเนาะแล้วก็มีโอกาสได้เป็น team lead นะครับที่ดูแลภาพรวมของบริษัทให้กับตัว CEO นะครับทีนี้ช่วงที่ผมทำงานอยู่เนี่ยก็มีน้องฝึกงานเข้ามานะเซตหนึ่ง นะครับหลังจากที่เรา training น้องฝึกงานแล้วก็ดูแลน้องฝึกงานให้น้องฝึกงานได้รับผิดชอบโปรเจกต์ ขนาดเล็กของลูกค้าแล้วก็ขนาดกลางของลูกค้าเนี่ย หลังจากที่น้องฝึกงานจบฝึกงานแล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสได้คุยได้ meeting ตอน meeting สุดท้ายเนาะแล้วก็ได้เล่าเรื่องบางเรื่องให้น้องเหล่านั้นฟังนะครับว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างที่จะช่วยให้คนเราเนี่ยเติบโตได้แล้วก็ไปได้ไกลกว่าที่เราคาดหวังไว้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแชร์ให้กับน้องฝึกงานกลุ่มนั้นนะครับซึ่งผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อยากเอามาแชร์ให้ฟังในพอดแคสต์นี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าทั้งหมดเป็นประสบการณ์ของผมอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดมันช่วยชีวิตผมมาหลายครั้งแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยไอ้คำว่าเครื่องมือเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือแบบจับต้องได้ซะส่วนใหญ่นะเป็นเครื่องมือในเชิงนิสัย mindset แล้วก็วิธีคิดมากกว่านะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมรู้สึกว่าถ้าทำได้ทุกวันจะทำให้ชีวิตเติบโตได้อย่างรวดเร็ว นะครับก็คือการเขียนนะครับซึ่งการเขียนเนี่ยผมขอแบ่งเป็น2แบบนะครับแบบแรกคือการเขียนบันทึกประจำวันนะครับ คือคุณไม่ต้องไปอิงการเขียนบันทึกประจำวันแบบที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น productive ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ไม่จำเป็น นะครับผมแค่คำว่าบันทึกประจำวันของผมคือ มีการเขียนเพื่อสะท้อนวันนั้นๆของตัวเองในแต่ละวัน คุณจะเขียนอะไรก็ได้เพื่อเป็นการสะท้อนวันของคุณนะครับตอนที่ผมเริ่มต้นเนี่ย Mentor ของผมช่วงเริ่มต้นเนี่ยช่วงประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยเขาแนะนำว่า ให้ผมเขียนก่อนนอนทุกเช้าว่าผมได้เรียนรู้อะไรนะแค่ข้อเดียวเลยถามตัวเองแค่1ข้อในทุกๆวันเพื่อสะท้อนวันนั้นๆว่าเราได้เรียนรู้อะไรเช่นวันนี้เราได้เรียนรู้ว่าความโกรธเป็นสิ่งไม่ดีวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำการตลาดวันนี้เราได้เรียนรู้วิธีการคุยกับลูกค้าอะไรแบบเนี้ย ให้เขียนทุกวันว่าวันนี้ได้เรียนรู้อะไรนะครับ พอโตมาหน่อยเนี่ยก็มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับวิธีการสะท้อนตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนขอบคุณการเขียนความสำเร็จการตั้งเป้าหมายประจำวันการเขียนคำพูดดีๆนะครับ แล้วก็มีการเขียนจดบันทึกย่อว่าวันนั้นๆเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่ง อันนี้มันก็จะมีวิธีการที่เหมาะกับแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปสำหรับตัวผมนะครับผมจะชอบในการเขียนความสำเร็จอย่างน้อย5ข้อในแต่ละวันเขียนขอบคุณอย่างน้อย5ข้อในแต่ละวันแล้วก็เขียนเป้าหมายของวันพรุ่งนี้ว่าอยากจะทำอะไรบ้างรวมทั้งเขียนเป้าหมายใหญ่ของตัวเองว่าอยากให้มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตภายในปีนี้อะไรแบบเนี้ยนะอันนี้ผมจะเขียนทุกวัน นะครับแบบไม่ได้เขียนทุกวันนะบางทีนอนดึกก็ลืมเขียนเหมือนกันก็มีนะครับแต่นี้ก็เป็นอย่างแรกที่แนะนำให้เขียนนะครับไม่ต้องเขียนเหมือนผมก็ได้แต่ว่าให้มีการเขียนเพื่อสะท้อนตัวเองในแต่ละวันนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดแต่ละสัปดาห์เนาะแต่ละสัปดาห์ก็ยังโอเคนะครับอีกเรื่องนึงนะครับเป็นการเขียนเพื่อทำ output ทำ output คืออะไรครับคือเวลาคุณอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือว่าได้รับความรู้ดีๆมาให้เขียนลงสมุดสมมุติว่าคุณไม่รู้ว่าคุณฟังรายการเดียวกับผมไหมนะครับเป็นรายการของ The Standard เนาะชื่อว่าใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์สมมุติว่าคุณไม่ฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเองเลยคุณไม่อ่านหนังสือเลยแต่คุณฟังใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์แล้วคุณอาจจะเป็นคุณทำงานอะไรดีคุณทำงานเป็นยามก็ได้สมมตินะต่อให้คุณทำงานเป็นยามนะครับแล้วคุณฟังใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์เนี่ยเพื่อเขาเรียกอะไร เพื่อฟังแก้เซ็งอะแต่อย่างน้อยที่สุดให้มีการจด output ก็คือรับอะไรเข้าไปแล้วรับข้อมูลเข้าไปแล้วอะให้มีการกลั่นกรองออกมาเป็นตัวหนังสือว่าได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องที่เรารับเข้าไปนะครับการทำแบบนี้มันเป็นการฝึกนิสัยนะครับ อย่างแรกครับการเขียนมันจะทำให้เราเป็นคนฉลาดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวนี่อย่างที่1นะอย่างที่2ครับการเขียนมันเป็นการเคลียร์สมองแล้วมันจะทำให้ความเครียดน้อยลงโดยอัตโนมัตินะ การเขียนเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆที่ทำให้คุณเครียดน้อยลง พอคุณเครียดน้อยลงคุณมีเวลาเอาไปโฟกัสกับสิ่งดีๆในชีวิตได้เยอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนช่วยเรื่องนี้มากๆนะครับเครื่องมือที่2นะครับมันเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ช่วงเริ่มต้นที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับผมบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ชีวิตธุรกิจผมยากมาก ยากยังไงเพราะตอนนั้นผมเป็นเด็กครับผมเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุ19นะครับแล้วผมก็เริ่มสร้างผลลัพธ์ได้ช่วง20ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมอีโก้จัดมากเลยครับอีโก้จัดถึงขั้นว่าผมไม่เรียนรู้จากคนรอบข้างเลยเมื่อก่อนผมจะเป็นคนที่เรียนรู้จากคนรอบตัวทุกคนเลย แต่พอมันประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับได้เงินมากขึ้นเอาพูดง่ายๆเลย อายุ20นะครับ สร้างเงินเนี่ยทุกสัปดาห์ผมสามารถหาเงินได้ 7-8 หมื่นรายสัปดาห์นะ มันเลยทำให้โอ้โหอีโก้ขึ้นสุดๆเลยช่วงนั้นรู้สึกว่าตัวเองเจ๋งมากกลายเป็นว่ามองคนรอบตัวต่ำกว่าตัวเองแล้วก็เข้าหาแค่คนสำเร็จหรือคนเก่งๆเท่านั้น สุดท้ายกลิ่นของอีโก้มันออกครับคนรอบตัวดีๆก็ตีตัวออกห่างผม คนสำเร็จที่ผมพยายามเข้าหาเขาเขาก็ไม่ต้อนรับผมด้วยความจริงใจคือต้อนรับในแง่เก็บ connection แต่ไม่ได้ต้อนรับในแง่เป็นพี่น้องกันนะครับจนผมอายุ22นั่นแหละผม22หรือ23 22แถวๆนั้นแหละจำไม่ได้ละ เลยเริ่มได้เรียนรู้นะครับต้องรอให้ชีวิตพังถึงได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอ่อนน้อมถ่อมตน ทีนี้อ่อนน้อมถ่อมตนที่ว่าเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงแค่การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อการเข้าหาผู้คนเท่านั้นนะครับคืออย่างแรกคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้คนทุกคน นะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ในฐานะทางสังคมที่สูงกว่าคุณต่ำกว่าคุณหรือเท่ากับคุณจงอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้คนเสมอเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าคนที่คุณเจอตรงหน้าในอีก5ปี10ปีเขาจะกลายเป็นคนแบบไหน2คือโอกาสมาพร้อมกับผู้คนครับ ในเมื่อโอกาสมาพร้อมกับผู้คนงั้นก็จงอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้คนเพราะน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เมื่อคุณอ่อนน้อมถ่อมตนโอกาสจะหลั่งไหลมาหาคุณได้ง่ายขึ้นนะครับ2ครับคุณควรจะอ่อนน้อมถ่อมตนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโลกใบนี้ นะครับคืออย่างนี้คุณจะบอกว่ามันเป็นความเชื่อหรือความงมงายก็ได้แต่คนเราต้องมีหลักในการยึดชีวิตนะครับคุณอาจจะไม่นับถือศาสนาก็ได้แต่คุณต้องมีหลักบางอย่างที่จะยึดชีวิตของคุณหลักนั้นอาจจะเป็น higher self ในตัวคุณก็ได้ใช่ไหมช่วงนี้ higher self กำลังบูมใช่ไหม หรือหลักนั้นอาจจะเป็นจิตวิญญาณของคุณก็ได้ จงอ่อนน้อมถ่อมตนต่อหลักยึดของคุณอย่างผมเองนะครับผมมีครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพรักนะครับแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะบรมครูสูงสุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะผมก็เคารพแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกท่านนะครับรวมถึงพระสงฆ์องค์เจ้าต่างๆนะครับผมก็จะเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกๆท่านนะครับเพราะงี้ครับถ้าคุณยกอะไรบางอย่างให้เป็นหลักในชีวิตแล้วอย่างผมยกศาสนาของตัวเองให้เป็นหลักในชีวิต ถ้าคุณยกสิ่งเหล่านั้นให้เป็นหลักในชีวิตแต่คุณไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อสิ่งที่คุณยึดเป็นหลักของชีวิต นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าคุณไม่ได้ยึดสิ่งนั้นเป็นหลักจริงๆและมันทำให้ข้างในคุณสับสน สุดท้ายสิ่งที่คุณยึดแล้วเอามันเป็นหลักอะแทนที่มันจะเป็นพลังเพื่อขับเคลื่อนชีวิตคุณมันกลายเป็นสร้างความสับสนและทำให้ชีวิตคุณขับเคลื่อนไปได้ช้าลงเพราะฉะนั้น คุณจะไม่เคารพศาสนาก็ได้ไม่มีปัญหาแล้วแต่เลยนะครับแต่ถ้าคุณเลือกสิ่งนั้นเป็นหลักยึดแล้วจงเคารพนอบน้อมถ่อมตนต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็นอบน้อมต่อสิ่งเหล่านั้นนะครับคืองี้ครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งครับที่ผู้แต่งผู้เขียนหนังสือเล่มนั้นนะเขียนว่ามีอยู่ท่อนหนึ่งนะเขาเขียนว่าผมขอวางความรู้เหล่านี้ตรงหน้าคุณด้วยความเคารพและนอบน้อม คือคนเขียนนะถึงกับพูดว่าตัวเองอ่ะ เขาเรียกอะไรพูดว่าตัวเองถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ด้วยความเคารพและนอบน้อมผมพยายามจะสื่อว่าต่อให้เจ้าของวิชาเองอ่ะยังเคารพนอบน้อมในวิชาของตัวเองเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกำลังจะ เรียนรู้หรือว่าศึกษาในศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ความรู้อะไรก็แล้วแต่วิชาอะไรก็แล้วแต่นะครับจงเคารพและนอบน้อมในความรู้และวิชาเหล่านั้น เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าองค์ความรู้หนึ่งองค์ความรู้เนี่ยกว่ามันจะมาถึงคุณน่ะมันถูกแลกมาด้วยเลือดเนื้อหยาดเหงื่อของคนกี่พันกี่หมื่นคน โอเคปะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับชื่อว่า Scientific Advertising หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือสอนการตลาดที่เขียนเมื่อ100กว่าปีที่แล้วนะครับและปัจจุบันนี้เนื้อหามันยังใช้ได้อยู่มัน timeless มากๆประเด็นคืองี้ฮะ ตัวเจ้าของคนเขียนหนังสือทำงานทุกวัน 8 โมงเช้าถึงตี 2ทุกวัน นะครับคือผมไปศึกษาประวัติของเขาเนาะเขาทำงานทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึงตี 2ทุกวันติดต่อกันเป็นเวลา 35 ปี สิ่งที่ผมพยายามจะบอกคืออะไรครับ องค์ความรู้ในหนังสือที่ผมเพิ่งพูดถึงอะ Scientific Advertising ถูกแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงงานของผู้ชายหนึ่งคนที่แลกเกือบทั้งหมดในชีวิตนะ แลกกระทั่งเวลาที่จะอยู่กับลูกและภรรยาเพื่อศึกษาลงลึกในเรื่องการตลาดแล้วเอามาเขียนเป็นหนังสือเล่มเล็กๆที่รวมแบบแก่นจริงๆอ่ะและหนังสือเล่มนั้นมันผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีแล้วให้ผมได้ศึกษา คุณเข้าใจสิ่งที่ผมพูดใช่ไหมว่าองค์ความรู้หนึ่งองค์ความรู้คุณไม่รู้จริงๆว่ากว่ามันจะมาถึงมือคุณอ่ะมันผ่านเลือดผ่านเนื้อมากี่คนแล้วนะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คืออย่างเช่นตำราพิชัยยุทธ คุณคิดว่าตำราพิชัยยุทธหนึ่งเล่มที่เขียนและกลายเป็นหนังสือ timeless จนทุกวันนี้ใครๆที่อยากจะเป็นคนฉลาดก็ต้องอ่านตำราพิชัยยุทธคำถามคือมันผ่านศึกสงครามมากี่ครั้ง กว่าจะออกมาเป็นตำราเล่มนี้มีคนตายในสงครามกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นคน กว่าที่นักกลยุทธ์เก่งๆจะเขียนออกมาสรุปเป็นตำราหนึ่งเล่มให้พวกเราทุกวันนี้ได้อ่านแบบสบายใจนั่งโซฟาตีพุงอ่านอย่างสบายใจ มันผ่านเขาเรียกอะไรอ่ะมีวิญญาณวีรชนเป็นร้อยเป็นพันคนสิงสถิตอยู่ในหนังสือพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่รู้จริงๆว่าความรู้ที่คุณอ่านหรือว่ากำลังได้ศึกษามันผ่านประวัติศาสตร์แบบไหนมาเพราะฉะนั้นจงเคารพนอบน้อมต่อความรู้เหล่านั้นครับ ถ้าคุณเคารพนอบน้อมต่อความรู้ความรู้จะมอบผลตอบแทนที่คุ้มค่าให้คุณแน่นอนเนาะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่เอามาแชร์ส่วนใหญ่เนาะพูดตรงๆอย่างที่บอกนะมันเป็นความเชื่อของผมอย่างเห็นไหมมีแตะเรื่องความเชื่อต้องหลายจุดนะครับแต่ก็นั่นแหละสรุปอีกทีนึงนะครับว่าสิ่งที่คุณควรทำเพื่อให้ตัวเองก้าวหน้าได้รวดเร็วนะครับก้าวหน้าแม่งไม่เกี่ยวอะไรกับการเติบโตเลยเห็นไหมสิ่งที่ผมเอามาแชร์เนี่ยไม่เกี่ยวกับการขายการตลาดการพัฒนาตัวเองเลยนะครับอย่างแรกนะครับคือการเขียน การเขียนก็แบ่ง 2 แบบครับ 1 ก็คือเขียนเพื่อสะท้อนตัวเอง 2 คือเขียนเพื่อทำ outcome หรือว่าทำผลงานนะครับ อย่างที่ 2 ที่คุณควรจะรู้หรือว่าคุณควรจะมีก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตน อ่อนน้อมถ่อมตนต่อคนในทุกระดับ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกรูปแบบ และอ่อนน้อมถ่อมตนต่อองค์ความรู้ที่คุณกำลังจะได้เรียนรู้ ขอแค่คุณมี 2 ทักษะเนี้ย คุณเชื่อผมเถอะว่าชีวิตคุณจะไปได้ไกล เขาเรียกอะไร ไปได้ไกลและไปได้เร็วมากๆ คือคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ เอาไปลองดู เอาไปลองดู แค่เดือนเดียว ผมให้แค่เดือนเดียว นะครับ ลองจดบันทึกทุกวัน แบ่งเป็น 2 แบบก็คือ reflect กับ outcome และลองอ่อนน้อมถ่อมตนกับทั้ง 3 อย่างที่ผมพูดถึงไปเนี่ย ลองแค่เดือนเดียว แล้วมาดูกันว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปขนาดไหน เอาจริงๆแค่ 2 อาทิตย์ก็เห็นหัวเห็นหลังแล้ว เพราะว่าไม่รู้สิ อาจจะเป็นความเชื่อ แต่ทุกความเชื่อมันสะท้อนโลกแห่งความเป็นจริงเสมอ อันนี้คือความเชื่อของผม <laughs> แม่งความเชื่ออีกแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองติดหนังโป๊แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเลิกติดหนังโป๊นะครับ รู้สึกว่าหนังโป๊มันเริ่มทำลายชีวิตคุณแล้วนะครับ ก็กดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยโปรเจกต์เลิกติดหนังโป๊ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ